สวัสดีค่ะ DiDi DiDo มาแล้วค่ะ หลังจากเสร็จพิธีรำบวงสรวงพ่อปู่ศรีสัตตนาคนาคา นาคี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงขากลับก็ต้องผ่านเส้นทางอำเภอพิบูลมังสาหาร โอกาสนี้นะคะ แม่ตู่ก็ได้พาบรรดาเดอะแก๊งแวะไหว้พระแล้วก็สักการะพ่อปู่ธนมูลนาคราชที่วัดป่าปากโดมค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องหาซื้อดอกไม้กันก่อนนะเจ้าคะ มาร้านดอกไม้ทีแรกตกใจไม่กล้าเข้าไปซื้อเพราะอะไรรู้ไหมคะ แม่ค้าร้องเรียกลูกค้าให้มาซื้อดอกไม้ร้านตัวเอง ร้องสู้กันยิ่งกว่า แต่แม่ค้าที่นี่แนะนำดีเวอร์จะต้องไหว้ทั้งหมด สาม จุดนะคะ จุดแรกคือองค์พระใหญ่นะคะลำดับต่อมาจุดที่สองก็คือองค์พ่อปู่ธนมูลนาคราชนะคะ แล้วก็จุดสุดท้ายจะเป็นองค์พระเงินพระทอง ซึ่งตรงกลางระหว่างองค์พระเงินพระทองก็จะเป็นพระมหาจักรพรรดินะเจ้าค่ะ ดีๆเอาเป็นดอกดาวเรืองหนึ่งกำแล้วก็ดอกบัวสองกำแม่ค้าก็จะมีธูปให้เสร็จสรรพเลยนะคะ พร้อมใส่ถาดให้เราเพื่อที่จะสะดวกในการถือไปไหว้พระนะคะ เออเลิศนอกจากนี้ก็ยังจะมีบายสีที่ทำเป็นรูปพญานาค ให้ผู้ที่ต้องการจะบูชาเพื่อเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภและเสริมดวงชะตาจ้า เพื่อนๆใครที่มาครั้งแรกเหมือนดีๆนะคะไหว้ทั้งหมด สาม จุดนะคะ จุดแรกองค์พระใหญ่นะคะ จุดที่สององค์พ่อปู่ธนมูลนาคราช และจุดสุดท้ายองค์พระเงินพระทองนะเจ้าค่ะ
วัดป่าปากโดมค่ะ น้องบูมค่ะ
มองไม่เห็นเลย
มูเตรูค่ะ ไหนๆก็มีโอกาสมาทำบุญแล้วนะคะ ก็เลยแวะผ่านมาทางอำเภอพิบูลนะคะ
น่าจะมีดารอ
ก็เลยได้มาเวลามาสักการะวัดป่าปากโดมค่ะ โอ้ my god
ดารารอนะ
มูเตรูเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยศักดิ์สิทธิ์มากคุณแม่
แม่เป็นลูกของเพิ่นแม่มาถวายตัวเป็นลูกนานแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไหนดูซิกล้องได้หรือยังได้
คุณแม่ชุดได้มากเลยอะ
ได้ค่ะ วันนี้พาลูกมาทำบุญค่ะ เราไปเอ่อวัดภูน้อย
สำนักสงฆ์ภูน้อย
สำนักสงฆ์ภูน้อย แล้วก็ภูยอดรวย แล้วก็มาที่นี่วัดป่าปากโดมค่ะวันนี้สายบุญค่ะ
อ๋อเพราะว่าคุณแม่มา
นะคะ
อ่า
เป็นลูก
อะไรเป็นลูกท่าน
เป็นลูกท่านเลยตั้งแต่สมัยท่านยังองค์สีเขียว
อ๋อเหรอคุณแม่
แล้วก็เพิ่นเปลี่ยนเป็นองค์องค์เนี้ย
อลังการมากเลยนะคุณแม่เนาะ
เป็นอลังที่สุดเดี๋ยวเราลงไปถ่ายตรงนี้
อืม
เลิศมาก อันนี้มาทุกครั้งแม่มางวดก่อนกำลังไหว้อยู่งูก็เลื้อยมาเลย
อุ๊ยจริงเหรอคุณแม่
ใช่ค่ะมันที่ไปเป็นค่ะ
มาค่ะ เริ่มเลยจุดที่หนึ่งนะคะ องค์พระใหญ่นะคะ มีนาคปรกด้วยนะคะ ดูสิคะ สวยสดงดงามมาก อธิษฐานขอพรกันไปค่ะ และนี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบองค์พระใหญ่นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ รวมถึงพระแก้วมรกตสวยตะลึงพรึงเพริดเป็นที่สุด อธิษฐานขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปักธูปวางดอกไม้ ตรงส่วนที่วัดเขาจัดไว้ให้นะเจ้าค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ กับจุดที่สองนะคะ พ่อปู่ธนมูลนาคราช สวยสดวิจิตรงดงามยิ่งนักเห็นแล้วขนลุก อธิษฐานขอพรเสร็จแล้วก็ปักธูปแล้วก็วางดอกไม้ ตรงส่วนของวัดเขาจัดไว้ให้นะเจ้าค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ องค์พญานาคสวยมาก มาครั้งนี้นะคะดีดี้มีความอิ่มอกอิ่มใจ ปลื้มปิติเป็นที่สุด เพราะดีดี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจ ความบังเอิญไม่มีในโลก แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับพ่อปู่ จริงไหมคะเพื่อนๆ จุดที่ สาม จุดสุดท้ายองค์พระมหาจักรพรรดิองค์พระเงินและองค์พระทองนะคะ บุญสำเร็จเรียบร้อยดีแล้วนะเจ้าคะ ขอยกบุญนี้ทั้งหมดให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ได้บุญเท่ากันหมดทุกท่านทุกประการเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ